แต่ก็ดีอย่างทุกคน ผมเดินไปผมได้เห็นระยะไกลแบบนี้ พี่ FC ได้เห็นมุมกว้าง ไม่ได้เห็นแค่ตัวหน้าผมนะ แต่สามารถเห็นตัวผมหมดเลย เจอไหม ว้าว ดูป่าด้านบนกัน เป็นไงครับทุกคน เราไปที่ห้างกันดีกว่าทุกคน มาถึงนี่แล้วทุกคนนะ เฮ้ย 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 ใครวะ ใครวะ ใครอะ ขอแอบก่อน แอบก่อน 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 พี่ ผ้าโพกหน้าเหมือนแม่นางจำปาเลย แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ชายกิจ ทุกคน เจอไหม พ่อลูกเหรอ แต่ไม่น่าใช่เปล่า พ่อลูกอะโอบกอดกันอย่างนี้วะทุกคน สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย อยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะ วันนี้เตรียมสัมภาระ เตรียมเป้ เตรียมกระเป๋ามาพร้อมนะ เพื่อเดินทางไปที่ห้างของผมนะทุกคนนะ ไปที่ห้างผมสร้างไว้ ซึ่งเป็นห้างที่ติดน้ำสายนี้เลย แต่จะอยู่ด้านบนอีกประมาณ 2-3 กิโลนะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรแหละ นี่ผมขอเปิดคลิปให้พี่ FC ได้ทราบก่อนว่าวันนี้ผมจะไปไหนนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่ได้กลับมาที่นี่ครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากกลับไปดูที่เก่าๆ จุดที่ผมเคยเจอเห็ดโคนอะไรแบบนี้ทุกคนนะ อาจจะมีฟลุกไปเจอเห็ดสักหมู่สองหมู่นะ เพราะช่วงนี้อากาศมันอบอ้าวนะ ขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่รู้ แต่ว่าขอเดินระหว่างทางอาจจะมีแวะดูบ้างอะไรบ้างนะทุกคน ซึ่งวันนี้ตั้งใจจะไปพักผ่อนที่ห้างสัก 1 วัน 1 คืนนะ เตรียมกระเป๋า เตรียมไฟชีตสำรอง แล้วก็เตรียมเปลมาพร้อมเพื่อไปพักผ่อน วันนี้ถือว่าผมได้หยุดงานจากบ้านจากไร่มาเข้าป่า พักผ่อนแบบเต็มที่ แล้วก็มาคนเดียวนะ น้องๆ ไม่มีเวลามากัน น้องไม่ว่างมากัน อีกอย่างก็บางคนก็ไม่อยากมา เพราะว่าอยากจะพักผ่อนที่บ้าน หลังจากประเพณีกินข้าวห่อมา แล้วก็มีเหน็ดเหนื่อยช่วยงานของหมู่บ้านบ้าง ช่วยกันทำสนามบอลบ้าง ช่วยกันเคลียร์พื้นที่อะไรบ้างของส่วนกลางนะ ส่วนรวมอะ ก็ถือว่าเหน็ดเหนื่อยกัน แล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนช่วงนั้นนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปพร้อมกัน พาพี่ FC ทุกคนไปที่ห้างของผมนะครับผม เป็นห้างที่ทุกคนรู้จักกันดีละ เพราะพวกเราช่วยกันสร้าง ตอนที่สร้างก็มีถ่ายคลิปให้พี่ FC ได้เห็น แล้วก็เป็นห้างที่เคยพาชายกิจมาอยู่กับน้องจำปานะ ภรรยาของน้อง ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ละ เพราะว่าเราก็มานานๆที ไม่ได้มาทุกวันนะทุกคนนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวฝากพี่ FC นะครับผม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ช่วยกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปยังห้างของพวกเราดีกว่านะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่ากดข้ามดูคลิปให้จบนะครับผม Let's go นี่ทุกคนระหว่างทางก็จะมีพวกไผ่หนามบางช่วงนะ ไผ่หนามไผ่นวลไผ่กอไผ่ตรงเนี้ย ไผ่ลวก ก็มีสารพัดไผ่นะทุกคนนะ ผมก็เดินไปแล้วก็ตาชำเลืองหามองพวกเห็ดไปนะทุกคน ไม่รู้จะเจอไม่เจอ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ถือว่าผมได้มาเที่ยวป่าแล้วก็ได้มาที่ห้างของผม ไปพักผ่อนที่ห้างกันนะ ก็นี่ผมก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าบางทีผมถ่ายบ่อยๆไปก็พี่ FC อาจจะเบื่อ อาจจะไม่ชอบ เพราะว่าผมเป็นคนชอบพูดนะ ชอบพูดเวลาเดินป่ากับกล้องกับพี่ FC ที่ดูคลิป ถ้าใครจะหาว่าผมแบบพูดมาก ผมก็เข้าใจ แต่มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำคือ entertain คุยกับพี่ FC บอกให้รู้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ บางคนก็อาจจะไม่ชอบที่เราพูดมากเกินไป แต่บางคนก็ชอบที่เราได้มีการพูดคุยระหว่างทาง ไม่ให้คลิปมันดูเงียบดูจืดไปนะ เส้นนี้เส้นทางนี้ผมจะเคยได้ยินเสียงเก้งร้องบ่อยมากๆนะ ไม่รู้ว่าเก้งตรงนี้เป็นเก้งที่อาศัยอยู่แถวนี้อยู่แล้ว หรือว่าพลัดหลงถิ่นมาหลงฝูงมาหรือเปล่า หรือว่าหลงมาจากป่าอื่นนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้แหละ เสียงน้ำไหลเบาลงเยอะทุกคน ปริมาณน้ำลดลงนะ เพราะว่าฝนไม่ตกแล้ว แต่ก่อนนั้นเนี่ยฝนตกแรงใช่ไหมน้ำเสียงดังมากๆ ได้ยินเสียงจากระยะไกลเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมขอยืดกล้องไปสูงๆให้พี่ FC ได้เห็นมุมมองกว้างๆนะครับผม มา ไปดูมุมสูงกัน ไม้เซลฟี่แบบนี้มันก็ดีอย่างทุกคนนะ โอ้ยโทษทีครับ นี่ทุกคน ไผ่บัง นี่ครับทุกคน วิวสวยไหมด้านบน มันก็ดีอย่างทุกคนผมเดินไปผมได้เห็นระยะไกลแบบนี้ พี่ FC ได้เห็นมุมกว้างไม่ได้เห็นแค่ตัวหน้าผมนะ แต่สามารถเห็นตัวผมหมดเลยเจอไหม ว้าว นี่ข้อดีของไม้เซลฟี่แบบยาวนะ เราสามารถเห็นมุมมองกว้างๆ ไปพร้อมกัน เห็นผมเดินป่าคนเดียวจริงๆ ไม่ได้มากับใครนะ ไม่ได้เฟก ไม่ได้ปลอมนะ ว้าว ดูป่าด้านบนกัน เป็นไงครับทุกคน ทุกคน อย่างนี้ก็ดีอย่างนะ อาจจะไกลนิดนึง เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเหมือนตอนอยู่ใกล้ๆ แต่ว่ามันดีที่ได้เห็นมุมมองกว้างๆ นะ โอ้ สวยมาก สวยมาก มุมนี้สวยมากพี่ มุมกล้องอะ ขอแวะพักจุดนี้ก่อนสักครู่ทุกคน เป็นจุดน้ำตกที่ผมเคยมานั่งพักอยู่นะเมื่อก่อน ว้าว เป็นไงทุกคน วิวได้ไหม นะครับ ผมว่าก็ดีอย่างนะทุกคนนะ ได้เห็นมุมกว้างๆ พร้อมกัน แล้วก็เป็นมุมมองกล้องด้วยนะ ไม่ได้อยู่แต่หน้าจอใกล้ๆ อย่างเดียว แล้วก็เรื่องเสียงอาจจะมี เขาเรียกว่าเบาๆ บ้าง แต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่ผมได้ให้พี่ FC ได้เห็นมุมมองที่ใหม่ๆ บ้างนะ น้ำตกสายนี้สวยมาก อยู่กลางป่านะ ธรรมชาติสุดๆ เอางี้ผมขอนั่งพักจุดนี้ก่อนสักครู่แล้วกัน แล้วค่อยเดินทางต่อนะทุกคนนะ ไปกันดีกว่า จุดนี้น่านั่งแคมปิ้งนะทุกคนนะ หาอะไรมากินสบาย เพราะร่มมากๆ ร่มรื่นสุดๆ อากาศดีมากครับผม เราเดินทางกันต่อดีกว่า เพื่อจะไม่เสียเวลา เชื่อว่าพี่ FC คนก็อยากจะไปถึงห้างแย่ละนะ แต่ว่าพามาชม แวะชมพื้นที่สวย บรรยากาศดีๆ แบบนี้ มันไม่ได้มีบ่อยๆ ทุกคนนะ ไปครับผม เนี่ยทุกคน บรรยากาศดีไหม โอ้ สดชื่นมาก ได้อาบน้ำ ไม่ ได้เอาน้ำจากป่าเนี่ย พรมใส่หัวใส่ตัว บรรยากาศโคตรดีทุกคน เอาเป็นว่า ผมมาขอเปิดกล้องหน้าแล้วก็ยืดกล้องยาวๆ ให้พี่ FC ได้เห็นมุมมองกว้างๆ เหมือนเดิมไหม ผมว่ามันก็ดีอย่างนะ รู้สึกว่าได้เปลี่ยนมุมมองกล้องใหม่ๆ บ้าง ไม่ใช่อยู่แต่หน้าผมเนี่ยมันดูน่าเบื่อใช่ไหม ใกล้ไปก็ดูน่าเบื่อ มามุมนี้ดีกว่า มาทุกคน ยืดไปยาว ปึ๊บ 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 สุดแล้วนะ ไป โอ้ ผมว่าดีนะมุมเนี้ยทุกคน เหมือนผมแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ๆ เข้ามาในคลิปบ้างนะ แต่ว่าผมอาจจะยอมเมื่อยหน่อย ว่ากล้องผมมันค่อนข้างจะหนักหน่อยนะ แต่ยอมเมื่อยได้เพื่อพี่ FC ได้เห็นมุมอะไรใหม่ๆ บ้าง ผมก็ยอมนะ คุ้มนะ คุ้มค่าดี ทางเข้าป่าทุกคนนะ นี่ กว้าง โอ้ ถึงไหนเนี่ย มันใกล้ถึงหรือเปล่า ใกล้ถึงหรือยังเอ่ย คิดว่าอีกไม่ไกลละ โอ้ สวยมาก อากาศดีมากๆ ทุกคน นี่เห็นมุมกว้างๆ ทุกคน ผมว่ามันเป็นมุมมองที่ดีมากๆ นะ ว้าว โคตรดี เสียงน่าชัดพอสมควรทุกคน เพราะว่า iPhone มันเก็บเสียงดีพอสมควรนะ ถึงมันอยู่ระยะที่ไกลก็ตามนะ โอ้ ชิลมากๆ เลย โอ้ นี่ดูดิ มันดีนะทุกคน เห็นมุมมองใหม่ๆ อย่างเงี้ย มัน พี่ๆ FC ก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นนะ เหมือนเดินป่าแล้วมันจะรู้สึกว่ามีโดรนติดตามตัวเรานะ ดีมากๆ เลย ไปทุกคน ขอรีบเดินทางก่อน ผมเริ่มเมื่อยมือแล้ว เดี๋ยวไปถึงห้างจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งครับผมทุกคน Let's go. ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงทางเข้าทุกคนนะ นี่เป็นทางเข้าไปที่ห้างนะ ซึ่งเดินมาก็ใช้เวลานานพอสมควร ถ้าผมถ่ายมาตลอดทางก็คงจะดูกันไม่หวั่นไม่ไหวแน่ เพราะคลิปมันจะยาวนะ ดูแล้วอีกอย่าง มันจะเปลืองแบตเตอรี่ผมมากๆ นะ โอ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อยทุกคน โอ้ น้ำใสทุกคน แต่ว่าปริมาณน้ำลดลงกว่าปกติหน่อยนะทุกคนนะ น้ำใสมากๆ เลย โอ้โห ที่นี่สวยมาก ใต้โขดหินนะ ดูดิ เป็นที่อยู่อาศัยของปลาดีๆ นี่เอง คุณเชื่อปะ เนี่ย พวกปลาอยู่นี่สบายมากๆ นะ หลบนักล่า เช่นมนุษย์ <laughs> นะทุกคนนะ น้ำใสมากๆ เลยอะ น่าอาบมาก เดี๋ยวผมจะนอนพักที่นี่สักคืนนะ แล้วก็ถ้าอากาศร้อนมากๆ ผมก็จะอาบน้ำที่นี่เลยทุกคน รอยต่อหินมันดูดีมากนะ ธรรมชาติเลย รอยต่อของหินทุกคนเจอปะ เป็นลวดลายนะ เป็นลายพญานาคเลยทุกคน ธรรมชาติมากๆ ทุกคน ผมชอบมากนะ ทุกอย่างคือธรรมชาติสุดๆ ทุกคน ไป เราไปที่ห้างกันดีกว่าทุกคน มาถึงนี่แล้วทุกคนนะ เฮ้ย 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 ใครวะ ใครวะ ใครอะ ขอแอบก่อน แอบก่อน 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 นี่ผ้าโพกหน้าเหมือนแม่นางจำปาเลย แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ชายกิจ ทุกคน ใช่ไหม พ่อลูกเหรอ แต่ไม่น่าใช่หรอก พ่อลูกเนี่ยโอบกอดกันอย่างนี้วะทุกคน หลบหลังไม้บอนแบบมิดชิดมากๆ นะ แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเป็นใคร ผู้ชายคนนั้นคือใคร แต่ผู้หญิงผมมั่นใจว่าเป็นน้องจำปาแน่ ดูจากผิวพรรณรูปร่าง ลักษณะแล้วก็ผ้าคลุมหัวนะ ผมว่าเหมือนน้องจำปามาก แต่นั่นมันห้างของผมนะ มันเป็นห้างที่ผมเคยสร้างให้น้องชายผมกับนางเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่านางเอาพาใครมา พ่อลูกเนี่ยจะกอดกันอย่างนั้นน่ะ พ่อของน้องจำปาไม่ถอดเสื้ออย่างนี้นะทุกคนนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่พ่อน้องจำปานะ พี่ๆ ผมว่าไม่ใช่นะทุกคนนะ ไม่ใช่พ่อจำปาเป็นผู้ชายอื่นนะ เรื่องนี้ถ้าชายกิจรู้คงจะเป็น ไม่รู้ว่ารู้เรื่องราวอะไรบ้างยัง หรือว่า แบบ ถ้าน้องชายรู้จะเป็นไง ผมจะเอาวิดีโอนี้ไปให้ชายกิจดูนะทุกคน ผมจะไม่ยอมเห็นคลิปนี้คนเดียวนะ จะให้น้องชายดูนะ เฮ้ย น้องจำปาทำงี้เหรอวะ ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ภาพลวงตาแน่ทุกคน พี่ ผมไม่คิดจะมาเจอเรื่องราวอย่างนี้ทุกคน น้องจำปาใช่ไหม ใช่ ผมว่าใช่นะ ผมว่าไม่ดีแล้วทุกคน ไปบอกน้องชายดีกว่า ชายกิจดีกว่า ผมไม่ดีแล้ว บอกชายกิจดีกว่า จำปาเป็นชายอื่นนะทุกคน ไม่ใช่นะทุกคน ไปบอกชายกิจดีกว่า ผมไม่โอเคละพี่ๆ ผมกลับดีกว่า ผมไม่นอนห้างคืนนี้นะ ผมตั้งใจมานอนห้างผมนะ แต่กลับมาเจอเรื่องราวนี้ทุกคน ไม่ดีทุกคน ไม่ดีเลย พี่ๆ ครับ ผมตกใจกับเหตุการณ์ที่เจอมาก ผมมั่นใจว่าเป็นน้องจำปานะ แต่ผมจะเอาคลิปนี้ไปให้ชายกิจดูอีกรอบนึงว่าชายกิจจะตอบผมว่าไงนะ ผมตกใจมาก ผมตั้งใจมานอนห้าง จะมาเจอเรื่องราวนี้ ซึ่งพวกเขาคิดว่าพวกเราจะไม่มาที่นี่หรือเปล่า ตายใจหรือเปล่าว่า เออ เราคงทิ้งห้างนี้ไว้ร้างแบบไม่มีใครมาอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้มาบ่อยไง ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้มาที่นี่ครั้งนี้ครั้งแรกนะ เขานั่งแบบมั่นใจมากว่าคงไม่มีใครมาเห็นกับพวกเขาแน่ๆ แหละทุกคน แต่เขาหารู้ไหมว่าพวกผมอะมาที่นี่ แล้วมาเจอเรื่องราวอย่างนี้ทุกคน ซึ่งผมเองยังไม่แสดงตัวให้เขารู้ว่าผมแอบมองแอบถ่ายนะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปให้ชายกิจดูให้ได้ ให้ชายกิจตอบผมว่ามันคืออะไรกันแน่กิจ ชายกิจอาจยังไม่รู้เรื่องก็ได้ เพราะว่าน้องจำปากับชายกิจต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่ เพราะว่ากิจก็ทำตามที่ลุงเลี้ยงผีบอกมานะว่า ให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปก่อน อย่ามาอยู่ใกล้กันเกินไป เดี๋ยวจะเกิดพวกของที่โดนของไว้อย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้น้องจำปาของออกจากตัวไปหมดหรือยัง หรือว่าไง หรือว่าเรื่องราวของของต่างที่มันเคยอยู่ มันจบไปแล้วหรือว่าไง ซึ่งไม่ได้อัปเดตให้พี่ FC ได้ทราบเลย แล้วมาเจออย่างนี้อีกทำให้ผมคิดว่า มันคืออะไรกันแน่อะ ทำไมไม่บอกน้องชายผม ทำไมถึงมาอยู่นี่กับผู้ชายอื่น โอเค ผมตกใจแล้วผมมันกังวลว่าชายกิจถ้ารู้เรื่องราวจะเป็นไง จะเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นไหม ผมฝากพี่ FC เป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะอัปเดตทีนะ จะถ่ายคลิปตอนที่ไปบอกเรื่องราวชายกิจ แล้วก็เอาคลิปนี้ให้ชายกิจดูนะ ว่ามันคืออะไร ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจทีนะครับผม หวังว่าเรื่องราวที่เจอ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคนนะ ไป